ครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณ ท่านนายกนะครับเสเดชา นายกสมาคมกีฬา
จักรยาน
จักรยานแห่งประเทศไทยนะครับที่ให้เกียรติ เชิญผมมาเป็นประธานนะฮะในพิธีเปิดการแข่งขันนะฮะ กีฬาจักรยานขาไถแห่งประเทศไทยแชมเปี้ยนชิพครั้งที่สองนะครับในวันนี้นะครับ มันเป็นการกีฬาที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับผมซึ่งก็มีหลานในวัยนี้นะครับแล้วก็ให้ได้เห็นเด็กๆได้ตั้งใจในการแข่งขันกันนะครับเราก็ มีความ ยินดีดีใจนะครับที่ว่าปีหน้าประเทศไทยเนี่ยจะเป็นจัดการแข่งขันนะครับกีฬากีฬาจักรยานขาไถ ระดับ อาเซียนใช่ไหมครับอาเซียนนะฮะซึ่งก็เป็นโอกาสนะครับที่ เราจะได้แสดงให้เห็นซึ่งท่านดาโตะ กิลซิงเนี่ยนะครับก็ ชื่นชมว่าประเทศไทยเนี่ยมีความพร้อม ในการจัดการนะครับ มาก มากกว่าที่ อื่นๆนะฮะซึ่งเป็นเหตุที่ประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นประธานจัดงานการแข่งขันกีฬา จักรยานขาไถครั้งแรกของอาเซียนนะครับ ก็ก็ต้องขอบคุณ สมาคมกีฬานะครับทั้งท่านประธานนะครับ เสเดชาและก็ผู้ช่วยท่านอื่นๆนะครับที่ทำให้ประเทศไทยได้รับโอกาสในการจัดการแข่งขันกีฬาขาไถอาเซียนนี้นะครับ เส เดชานะครับที่นำ ป้ายโปสเตอร์การรณรงค์ไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาในสนามแข่งขันในในหลายๆโอกาสในทุกโอกาสก็ได้ที่มีการแข่งขันนะครับไปติดไว้ในสนามนะฮะเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ถึง ค่านิยมที่จะสร้างให้แก่เยาวชนไทยนะครับที่จะไม่สูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้านะครับครับก็กีฬาทุกชนิดนะมันก็ดีนะครับสำหรับเด็กนะโดยเฉพาะ ผมต้องยอมรับว่า ไม่เห็นเด็กเล็กขนาดนี้เข้ามามีการแข่งขันกีฬานะครับอันนี้ลงไปถึง ขวบแปดเดือนนะครับซึ่ง ก็เป็นการ แข่งขันปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆนะครับในเรื่องของการเล่นกีฬานะการรู้จักกติกานะครับในการแข่งขันต่างๆนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นการบ่มเพาะนิสัยนะครับแล้วกีฬาจักรยานเนี่ย ก็เล่นได้ทุกอายุอย่างที่สมาคมกีฬาจักรยานได้จัดขึ้นในวันนี้นะครับแล้วก็การเล่นกีฬาของเด็กเนี่ยนะครับก็จะทำให้เขาห่างไกล จากสิ่งเสพติดทั้งหลายนะครับแล้วก็ทำให้เขาเป็นคนวินัยมีร่างกายแข็งแรงเติบโตขึ้นมาเป็น บุคลากรที่มีคุณภาพของชาติต่อไปครับ